มาเที่ยวงานลิ้นติดโปรกันค่ะ ที่เซ็นทรัลเวสต์เกตนะคะ คนเยอะมากเลย มีบูธค่อนข้างเยอะเลย ไปค่ะ หาของกินกัน ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ วุ้นน่ากินด้วย แล้วก็มีร้านยำยำทีเด็ด แล้วก็ติ๋มปลาสลิด เอาอะไร ร้านหมูแผ่นแล้วก็กุ้ยช่ายตลาดพลูนะคะ มีร้านมาออกบูธเยอะเลยนะคะ ลิ้นติดโปรด้านบนเลยนะคะ ปลาทูต้มเค็ม เป็นร้านแกงใต้ ปลาเหรอลูก
คืออะไรอ่ะ คืออะไร
กุ้ยช่ายตลาดพลูนะคะ
ลูก
มีร้านอาหารเยอะน่าทานเลยค่ะ
กินไม่กินก็ไม่ได้ไง
นี่ นี่ข้างหน้า แกงเขียวหวานน่าทาน หมูทอด ร้านเยอะเลยค่ะ
ไปเลย
ของกินเยอะมาก คนเยอะมากๆเลย ยังเดินได้อีกนะคะ ของกินเยอะมากๆเลย มี2บูธ มี2ล็อกนะคะ ล็อกเล็กกับล็อกใหญ่ จะอยู่ทางโซนด้านหน้าเลย หมูยอนั้นเอาไหม ฝั่งนี้ก็อร่อย นี่งานลิ้นติดโปรนะคะ กุ้งแช่น้ำปลา กลีบบัวลุยสวน ลูกชิ้นปลา น่าทานมากเลยกะหรี่ปั๊บแชมป์ประเทศไทยนะคะ น่าทานกันเลย แล้วก็ขนมปังร้านขนมปังไว้เฮ้ย น่ากินไหมตัวใหญ่มากปลาหมึก ทอดมันยอดมะพร้าว ก็คือใส่ยอดมะพร้าว อันนี้เลยน้ำพริก น้ำพริก นี่เต้าหู้ทอดเอาไหมน่ากินอ่ะ อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นด้วยร้านลูกชิ้นน่ากินอ่ะ ได้ได้มา นี่มีลาซานญ่าด้วย น่ากินอันเนี้ย น่ากินมากอ่ะ ดูดิน่ากินมากอ่ะ น่ากินไหม
อ้วนเลย
เดี๋ยวจะเอาอะไรลูกชิ้นใช่ป่ะ มานะคะ งานลิ้นติดโปรนะคะ อิ่มหนำสำราญกันเลยที่เซ็นทรัลเวสต์เกตนะคะ คนเยอะมากๆเลย ร้านเยอะมากด้วยค่ะ มีอาหารให้เลือกเยอะเลยนะคะ นี่เป็นร้านขนม ร้านปลาส้มไร้กล้าง มาเดินกันได้นะคะ
หนูกินไส้กรอกแดง
ลานกว้างแล้วก็มีของกินมีอาหารเยอะค่ะ มาดูมุมสูงกันบ้างนะคะ งานลิ้นติดโปรนะคะ ร้านเยอะเลยนะคะ นี่